Brevenic School of Government ได้เปิดเผยรายงานการจัดอันดับการบริหารราชการของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยพบว่าระบบบริหารราชการพลเรือนของสิงคโปร์ถูกจัดอันดับให้เป็นระบบราชการที่ดีที่สุดในโลกครับ ทั้งนี้ครับการจัดอันดับดังกล่าวพิจารณาจากตัวชี้วัดต่างๆทั้งหมดครับ ได้แก่ หนึ่ง ยุทธศาสตร์และความเป็นผู้นำ สอง นโยบายสาธารณะ สาม การส่งมอบระดับชาติ สี่ บุคลากรและกระบวนการ สำหรับประเทศที่อยู่ในห้าอันดับแรกครับ ก็ได้แก่สิงคโปร์ นอร์เวย์ แคนาดา เดนมาร์ก และฟินแลนด์ มีการดำเนินงานอย่างแข็งแกร่งในทั้งสี่มิติครับ โดยประเทศในอาเซียนที่มีอันดับสูงสุด รองลงมาก็คือเกาหลีใต้ อยู่ในอันดับที่ สิบห้า ขณะที่ไทยครับอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสอง และเมื่อพิจารณาเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะพบว่าไทยอยู่ในอันดับที่ สี่ ตามหลังสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และมาเลเซียครับในส่วนของสปป.ลาวครับ ข้อมูลการจัดอันดับในรายงานนี้ไม่ได้ระบุถึง แต่อย่างไรก็ตามครับ การที่ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคได้รับการจัดอันดับที่ดีนะครับ เป็นโอกาสที่ลาวจะศึกษาและนำแนวทางการพัฒนาระบบราชการของประเทศเหล่านี้มาปรับใช้เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของรัฐบาลครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ ซี Connect โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับ ด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับ แล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะ ในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับ วันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะ ชัดเจนนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้นะ ไมค์ตัวนี้ครับ เป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะ ก็จะมีไมค์เดียวนะ ส่วน เจ สิบสอง ก็จะมี สอง ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วย ลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ Neo บันเจลพลาสเตอร์บรรเทาปวดสุดเย็นใช้ง่ายนะครับ เมื่อปวดเมื่อยสำหรับบรรเทาอาการนะครับ ที่เราปวดกล้ามเนื้อใช้ได้เลยนะครับนะ วิธีใช้ง่ายนิดเดียวครับ ก็คือเช็ดผิวหนังที่มันแห้งนะครับ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ติดบริเวณที่ปวดเมื่อยนะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะ ก็จะบรรเทาขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเราหากสนใจสินค้านะครับ กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ